สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพอวาหลอนผีเรื่องเล่า รวมประสบการณ์ของแอดมินเสืออยู่ข่าม EP 1 หากเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือ Donate
ฮาโลวีนน่ากลัวจริงเนาะ เงียบงันในคืนมืดมนทุกคนทุกแห่ง ลมหนาวพัดมาเหนือท้องฟ้าแห้ง ยามค่ำคืนมาถึงราวกับฝัน เสียงกระซิบลึกลับ สถานในหัวใจ บางสิ่งเคลื่อนไหว รอบตัวเรามี เงาตะคุ่มผ่านหน้าเราแบบนี้เสียงเท้าเบาหวิวเหมือนลอยลงไป หัวใจเริ่มเต้นที่เร็วในอกราตรีนี้ดาวนำเราออกไปทุกสิ่งลึกลับกระซิบเบาๆท่ามกลางคืนมืดฟ้าครามไกลเสียงหอนหมาป่าดังลั่นในป่าแสงไฟจากเทียนวนเวียนวนไปความมืดกล้ำกลืน
ฟังเพลงเต็มท้ายคลิปนะคะ เรื่องแบบนี้ผู้ที่จะสัมผัสหรือรับรู้ได้ ก็คงเป็นคนที่อยู่ในจุดๆนั้น เช่น โรงพยาบาลวัด หรือสถานที่รวมสิ่งเหล่านี้เอาไว้ ผีก็คือดวงจิตที่ตายลงไปแล้ว มีวิบากกรรมหลายวาระต่างกัน ไปเกิดในชั้นเป็นอสุรกาย สมัยผมยังบวชอยู่จึงได้พบกับเรื่องอย่างนี้บ่อยครั้ง จนเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย เช่น วันหนึ่ง มีร่างของเณรพม่าเข้ามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดของผม ตกเย็นๆ ถึงเวลาต้องทำวัดสวดมนต์ ปรากฏว่าหมาในวัดมันเห่าหอนมาจากด้านหลัง ซึ่งเป็นศาลา ไว้ร่างของเณรน้อย ผมก็ได้ค่อยๆหันไปดู เห็นหมามันกระโดดยืนสองขาในท่าลักษณะเกาะ ร่างของคนไว้กระดิกหางเหมือนกำลังเล่นอะไรกัน แต่ตรงนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ว่างเปล่า ไม่นานผมก็ขนลุกขนพองสยองก้าว แล้วหมามันก็พากันลุมอยู่ตรงนั้น พอทำวัดเสร็จพระเณรก็ไม่พูดกันเลย พากันกลับกุฏิด้วยความสงบ ซึ่งเป็นปกติพระเณรมักจะคุยกัน หลังทำวัดเสร็จ ทุกคนเข้าใจกัน แยกย้ายกลับกุฏิ แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าหมามันเล่นกับใคร ฮือฮือ
ฮาโลวีนน่ากลัวจริงเนาะ เงียบงันในคืนมืดมนทุกคนทุกแห่ง ลมหนาวพัดมาเหนือท้องฟ้ แห่ง ยามค่ำคืนมาถึงราวกับฝัน เสียงกระซิบลึกลับ สถานในหัวใจ บางสิ่งเคลื่อนไหว รอบตัวเรามี เงาตะคุ่มผ่านหน้าเราแบบนี้เสียงเท้าเบาวิวเหมือนลอยลงไปหัวใจเริ่มเต้นที่เร็วในอกราตรีนี้ดาวนำเราออกไปทุกสิ่งลึกลับกระซิบเบาๆท่ามกลางคืนมืดฟ้าครามไกลเสียงหอนหมาป่าดังลั่นในป่าแสงไฟจากเทียนวนเวียนวนไปความมืดกล้ำกลืน ครอบงำใจทุกสิ่งรอบตัวราวกับมีมนต์หัวใจเริ่มเต้นที่เร็วในอกราตรีนี้ดาวนำเราออกไปทุกสิ่งลึกลับกระซิบเบาๆท่ามกลางคืนมืดฟ้าครามไกลหัวใจเริ่มเต้นที่เร็วในอกราตรีนี้ดาวนำเราออกไปทุกสิ่งลึกลับกระซิบเบาๆท่ามกลางคืนมืดฟ้าครามไกล ความมืดกำลังกัดกร่อนกินใจเงียบเงียบทุกอย่างรอบตัวมีความลับซ่อนอยู่ลมที่พัดเอื่อยอารมณ์ซึ้งใจคืนฮาโลวีนนี้ไม่ลืมลง